สวัสดีครับวันนี้พามารีวิวรถตักนะ เก้าสองศูนย์ นะคันนี้นะครับ รถตักแคทนะครับเก้าสองศูนย์นะครับ คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ พร้อมส่งถึงบ้านเลยนะครับ สภาพนี้นะครับ สูงนะ ตักใส่สิบล้อได้สบายนะครับ แต่ก่อนเจ้าของเดิมก็ตักมันอยู่นะ เครื่องดีระบบดีนะครับ เบรกอยู่ดี โอ้ โอ้ เบรกเยี่ยมเลยอ่ะ โอ้ โอ้ เบรก สามแสนสองหมื่นบาทนะครับสนใจดูรถได้ที่ราชบุรีนะครับ เบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดนะครับ ปากกว้างมาก แขนยาวนะคันนี้ โอ้ แรงจัดอะ ยางเต็มเต็มสี่เส้นเลยนะ โอ้ โอ้ โอ้ยจะแรงมันแรงกันไหม โอ้ลูกพี่ เล่นแรงโพดเห็นแต่ว่ารถดีอะไร โอ้ย
อันนี้ดีมาก
เอา เอาแบบเอาเอาแบบเป็นลูกค้าเชื่อเลยนะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยอะ โอ้โห
เมานะใช้ได้ทุกอย่าง ดีมากเลยอ่ะ สิ่งที่ต้องการครับหน่อยๆได้ดู สิ
เป็นสิริมงคลจาก
นะนะ
ใช่
อย่างนี้บอก
ยางนี่ดอกโอ้โหเต็มเต็มเลยใช้ได้อีกนาน
คนเดียว
ยาง
เอาดีเลยเนี่ย
ดูอะ ยาง แขนยาวนะ แขนยาว
ได้กันยาว
ตักใส่สิบล้อสบาย
รุ่นนี้ออกมาแผนพิเศษ
ใช่ไหม
เก้าสอง
เก้าสองศูนย์ นี่ปากก็กว้างนะน่าจะประมาณสามเมตรได้อยู่ ยางเต็มๆนะยางใช้ได้ ยางหนาๆนะครับ อืม แคทนะครับเก้าสองศูนย์ เก้าสองศูนย์นะครับ ไม่มีไอนะเครื่องเครื่องดี เครื่องดีเครื่องดี นะครับ ใครสนใจนะครับมาดูรถได้นะครับที่ราชบุรีนะครับพร้อมส่งเลยนะสามแสนสองหมื่นบาทเนี่ย พร้อมส่งเลยนะครับนี่ ความตรงความร้อนนะครับ แต่ป๋าเห็นคลิปนี้แล้วก็โทรมาได้เลยนะ ที่อยู่ประจวบนะครับเนี่ยที่ว่าอยากได้รถตักนะ ราคาเบาๆสามแสนสองหมื่นบาทนะครับคันนี้นะครับ โอ้ เลี้ยวสบายๆเลยเนี่ยโอ้ ดูอะ โอ้ เลี้ยวง่าย ดูเลี้ยวง่ายนะพวงมาลัย power เลี้ยวมือเดียวสบายเลยเนี่ย ดูอะ เนี่ย โอ้ขับนี่สบายนะร่มก็มีนะ ราคานี้นะ โอ้ย เจ้าของเดิมก็ตักน่าจะตักมันอยู่นะ ตักมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไฟให้นะบาสตรงนี้ใส่ไฟให้อันนึงอันนู้นไฟติดแล้วนะครับเหลือนี้นะครับ ถ้าใครหาอยู่ก็รีบโทรมาเลยนะ ราคานี้นะครับอยู่ไม่นานหรอกสามแสนสองหมื่นบาทเนี่ย นะครับ ยางเต็มๆเลยเครื่องนิ่มๆเลยแคทนะ สนใจดูรถรถได้ที่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับพร้อมส่งถึงบ้านเลยนะครับราคานี้พร้อมส่งถึงบ้านเลยนะครับเครื่องนิ่มๆเลย โอ้ ลมปัดดีมากเสียง บึ้ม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 เลย แบตก็ใส่ลูกใหม่ให้นะ แบตก็ใส่ลูกใหม่ให้นะครับ นี่ อันนี้มันจะยาวนะแขนมันยาวนะครับแขนมันยาวจากจากโรงงานมาเลยนะคันนี้นะไม่ได้ต่อแต่ว่ามันยาวมาเลยนะครับ แต่ก่อนเจ้าของเดิมก็ตักใส่สิบล้ออยู่นะครับ เป็นลานมันนะเนี่ย ตักมันใส่สิบล้อเนี่ย อืม สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยครับใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ